ขอเชิญ
ท่านประธานครับขออนุญาตหารือครับท่านประธานครับปิยรัตน์ครับท่าน
ขออนุญาตหารือครับ
สั้นๆครับท่าน
ครับครับเชิญครับ
ครับ เรียนประธานสภาที่เคารพครับผมปิยรัตน์
แต่ว่ากำลังอยู่ในยตินะต้องต้องปรึกหารือเรื่องที่อยู่ในยตินี้นะฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับท่านครับถูกต้องครับ
ถ้า ถ้าเรื่องข้างนอกเดี๋ยวยติผมจะไม่อนุญาตที่ยติจะตกครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผมครับ ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมปิยรัฐ จงเทพครับผู้แทนราษฎรเขต บางนาพระโขนงกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผม ฟัง ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายเรื่องยติราคากุ้งตกต่ำผมเป็นหนึ่งในผู้ที่ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับเรื่องกุ้งจนถูกดำเนินคดีเพราะช่วยเกษตรกรขายกุ้งที่สนามหลวงครับท่านประธานครับฉะนั้นผมเห็นความสำคัญเรื่องนี้มากครับท่านประธานและก็ที่สำคัญคือเรื่อง สินค้าเกษตรตกต่ำก็เป็นเรื่องสำคัญเมื่อวานนี้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ผู้เสนอยติได้เสนอทั้งหมดเดี๋ยว
เพื่อนเพื่อนสมาชิกได้ให้ความสำคัญเรื่อง
ผมจะให้อภิปรายครับ
ท่านประธานคะ
นี้ผมก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ท่านประธานฉะนั้นผมผมขออย่างนี้ครับท่านประธานเพื่อเห็นแก่สภาแห่งนี้นะครับว่าทุกคนให้ความสำคัญเช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลของเราผมขอเสนอยติให้มีการนับองค์ประชุมครับท่านประธานครับขอผู้
ครับ
ท่านประธานคะ
รับรองครับ
ท่านประธานคะ มันยังอยู่ในช่วงที่ท่านประธานคะ
ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
ครับเชิญ เชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานคะพิมพัทราวิชัยกุลค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครศรีธรรมราชพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ เมื่อวานนะคะได้มีการขอเสนอเลื่อนยติแล้วก็ได้เป็นมติร่วมกันแล้วนะคะว่ายติของการเสนอปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำเป็นปัญหาสำคัญที่รอการแก้ไขจากเกษตรกรค่ะ แล้วถ้านับจำนวนเกษตรกรที่รอการแก้ไขปัญหาไม่ใช่แค่เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งค่ะท่านประธานวันนี้เนี่ยพืชผลเกษตรทั้งหมดรอการรับฟังแล้วรอการสรุปประเด็นปัญหาพร้อมแนวทางแก้ไขในวันนี้ค่ะถ้าสมาชิกทางพรรคก้าวไกลเห็นว่าเรื่องนี้มันไม่สำคัญแล้วจะนับองค์ประชุมทั้งทั้งที่ญัตติยังเสนอกันไม่ครบดิฉันเห็นว่าไม่เป็นธรรมกับเกษตรกรที่เขารอการแก้ไขอยู่ค่ะ ถ้าท่านจะทำอย่างนี้ได้ค่ะประชาชนรอการแก้ไขจากสภา การเสนอญัตติยังไม่เสร็จสิ้นด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นการสรุปกันตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วว่า ญัตติด่วนจำเป็นจะต้องเลื่อนขึ้นมาในวันนี้
ท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิพาดพิงตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบสองครับ
ท่านประธานคะ อยากให้ท่านประธานได้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นค่ะ
ครับก็เป็นเป็นข้อ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิพาดพิงครับพรรคก้าวไกลเสียหายครับ
เสนอ นะว่า
ท่านประธานครับแผนกล้องได้เลยครับว่าความสำคัญมันอยู่ที่จำนวนสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝั่งไหนเยอะกว่ากันพรรคไหนเยอะกว่า
ท่านประธานครับท่านประธาน
ท่านประธานคะ
กันดูก้าวไกลเต็มไปหมดครับ
อนุญาตหรือยังครับ
ท่านประธานคะ
ดังนั้นผมยืนยันครับนับองค์ประชุมครับมีผู้รับรอง
ท่านประธานครับท่านประธานอนุญาตนะครับเอาที
ท่านประธานคะ
ญัตติเรียบ
ละคนครับ
เดี๋ยวผมยังไม่อนุญาตถ้าเผื่อจะประท้วงหรือใช้สิทธิ์พาดพิงก็กรุณายืนขึ้น แล้วก็ยืนขึ้นยกมือแล้วผมก็ จะชี้ให้พูดก่อนครับไม่งั้นสภาเราก็จะ ไม่มีระเบียบเดี๋ยวจะทางนู้นก็พูดทางนี้ก็พูดครับขอให้ยืนขึ้นก่อนแต่ว่าต้องเป็นกรณีที่ พาดพิงหรือประท้วงครับกับเชิญครับท่านจะ ใช้สิทธิ์
ท่านประธานครับผมผมคิดว่าผมวิโรจน์นะครับพูดอีกสั้นๆอีกครั้งหนึ่งครับว่า
ครับเชิญครับเชิญครับ
ใช้สิทธิพาดพิงตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบสองพรรคก้าวไกลเสียหายครับ
ครับ ครับเชิญ
เพราะพรรคก้าวไกลเราเห็นความสำคัญของความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรครับกล้องแพนมาสิครับเพื่อนสมาชิกของผมอยู่เต็มไปหมด
ท่านประธานคะดิฉันยังไม่กล่าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแพนไปฝั่งนั้นดิครับ
อ้างชื่อเลยนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับต้องต้องให้คุณวิโรจน์เขาชี้แจงสิ่งที่พาดพิงถึงเขาจบก่อนแล้วประธานก็จะวินิจฉัยเชิญครับคุณวิโรจน์ครับ
ท่านประธานครับ ดังนั้นผมความสำคัญมันอยู่ที่จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ร่วมฟังประชุม ดังนั้นเนี่ยพวกผมเนี่ย ก็เลยอยากจะนับองค์ประชุมเพื่อจะได้ทราบกันครับประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านจะได้ทราบว่าพรรคไหนให้ความสำคัญพรรคไหนไม่ให้ความสำคัญและเมื่อกี้ก็มีผู้รับรองญัตติถูกต้องครับดังนั้นท่านประธานครับนับองค์ประชุมเลยครับ
ท่านท่านท่านประธานครับ
ก็ คุณนายถ้าจะเป็นการประท้วงหรือใช้สิทธิพาดพิงนายกมือด้วยนะครับยืนขึ้นถ้ายังไม่ใช่เดี๋ยวครับผมจะจะดำเนินการประชุมต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีผู้
ผมผมประท้วงครับท่านประธานครับ
ครับ
ผมประท้วงข้อที่ห้าครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ผมเข้ามาสมัยที่ยี่สิบหกสมัยนี้ นะครับผม ผมเป็นผู้นำเกษตรกร ขาข้างหนึ่งผมเป็นประธานชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน และเป็นประธานเครือข่ายยางแห่งประเทศไทย
ครับเดี๋ยว
การที่ยื่นยติ
ครับ
มันเป็นความสำคัญผมประท้วงกับท่านประธานผมขอผมจะขอร้องพรรคก้าวไกลครับว่าเห็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนหรือไม่อย่างไร ที่เป็นเกษตรกร ผมเป็นเกษตรกรผมพูดตรงนี้เกษตรกรฟังทั้งประเทศครับ และท่านนับองค์ประชุมคราวนี้
ครับผมต้องต้องขออภัยคุณธีรชัยครับเพราะว่า เขาเสนอตามสิทธิ์ที่ขอนับองค์ประชุมถ้าหากว่า เป็นการผิดข้อบังคับคุณก็ต้องบอกข้อบังคับข้อไหนนะครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวให้คุณธีรชัยพูดให้จบครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อภิปรายนะครับต้อง
ท่านท่านท่านประธานปิดไมค์ผมครับ ถ้าเกิดว่าท่าน ท่านประธาน เอ่อจะอนุญาตให้เขาใช้ตามให้ให้ทางด้าน พรรคก้าวไกล นะครับ ผมก็ขอ ผมก็ขอให้มีการ นับองค์ประชุมโดยขานชื่อครับ
การ
ขอผู้รับรองครับขอขานชื่อครับ อยู่ข้างนอกก็มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ คุณธีรชัยครับ การนับโดยการขานชื่อต้อง ต้องรอบหลังครับเพราะว่าอันนี้เขาเสนอมา ลงมติก่อน นับองค์ประชุมก่อนแต่ว่า ถ้าหากว่าคุณธีรชัยต้องการให้ นับโดยการขานชื่อ ต้องหลังจากที่ยติของคุณวิโรจน์เดินเดินหน้าไปก่อนครับ ครับเชิญครับคุณ ครูมานิตครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมครูมานิตสังพุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์ พรรคเพื่อไทย จริงๆก็ไม่ได้ที่จะติดใจอะไรมากนัก ที่ผู้เสนอ จากพรรคก้าวไกลให้มีการนับองค์ประชุม ถ้าองค์ประชุมไม่ครบ สภาก็ล่ม นี่เป็นเรื่องปกติ ของสภาแห่งนี้ เป็นวิถีของ การประชุมแต่ว่า อยากจะกราบเรียนกับท่านประธานผ่านไปยัง เพื่อนสมาชิกผู้นำเสนอว่าวันนี้เนี่ย รัฐบาลก็ไม่มีแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของข้อกฎหมาย แล้ววันนี้เราโชคดีได้ท่านว่าที่รัฐมนตรียังเป็นว่าที่นะครับเพราะไม่ได้โปรดเกล้า ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าอันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะที่ให้ความใส่ใจมานั่งฟังปัญหาเรื่องเกษตรกรมานั่งฟังปัญหาเรื่องกุ้งอันนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านล้วนๆผมคิดว่าถ้า
ครับ
พอจะถอยกันได้แล้วรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรี
ครับ
เขาสดับรับฟังไปในเรื่องของปัญหาประชาชนแล้วก็เป็นประโยชน์กับ
ครับ
พวกเราทุกคนนะ แต่ผมไม่ติดใจนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ
ถ้ามีการนับและสภาล่มพวกเราก็กลับบ้าน
ได้นะครับขอบคุณคุณมานิตครับ
แต่คนที่สูญเสียนี่คือ
ครับ
พี่น้องประชาชนนะครับ
ครับได้ครับพอ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ยินดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
จากวิธีขานชื่อจากวิธีโหวตยังไงก็ยินดีทุกอย่างแต่เราผู้แทนในสภาแห่งนี้ไม่ได้สูญเสียอะไรเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่คนสูญเสียคือพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวประมงล้วนๆเลยครับประธานครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณมีผู้ประท้วงข้างหลังอีกคนครับ
ค่ะท่านประธานคะ ท่านประธานคะดิฉันมุกดาวันเรื่องศรีนินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคภูมิใจไทยค่ะดิฉันไม่ได้ประท้วงท่านใดนะคะดิฉันขออนุญาตหารือท่านประธานและก็เพื่อนสมาชิกทุก
ต้องประท้วงสอง ครับก็ถ้าถ้า
ท่านประธานครับ
ท่านนะคะ
ถ้าเป็นการ
ท่านประธานครับขอขออนุญาตครับตอนนี้อภิปรายได้
ท่านท่านท่านประธานคะ
ครับถ้าเป็นการหารือตอนนี้ผมยังยังไม่ยังไม่อนุญาตครับครับเพราะว่ามีผู้เสนอก่อนนับองค์ประชุมแล้วครับ
กราบวิงวอนนะคะพี่น้อง
ครับ
เพื่อนสมาชิก
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะถามผู้เสนอกันแล้วกันนะครับ เอ่อเมื่อกี้
ท่านพรรคก้าวไกลนะคะต้องขอกราบวิงวอนนะคะ
ครับก็ก็
ทั้งหลายจะต้องมีข้าวกินนะคะขออนุญาตให้เป็นไปตามวาระได้ไหมคะ
ครับก็ขออนุญาตครับก็เราจะดำเนินการ ประชุมต่อนะครับคือก่อนที่นั่นผมอยากจะ ถามคุณวิโรจน์ครับเพราะว่าคุณวิโรจน์เสนอนับองค์ประชุมมีผู้รับรองถูกต้อง
ปิยรัตน์ครับผู้เสนอครับ ปิยรัตน์ครับปิยรัตน์ครับ
ปิยรัตน์ครับท่านครับ
ต้องการจะ
ปิยรัตน์คุณพูดเลย
ครับท่านประธานครับผมปิยรัฐจงเทพครับ
จะอะไรจะถอนไหม ครับ
ผู้เสนอยติครับ
ครับเชิญครับ
ครับผมปิยรัฐจงเทพครับ
ครับ
ผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนากรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับเรียนสมาชิกทุกท่านนะครับท่านที่บอกว่าขอร้องให้พวกเรานั้น ร่วมให้ความสำคัญแน่นอนครับเราให้ความสำคัญครับแต่ท่านควรไปขอร้องเพื่อนของท่านต่างหากครับที่มาเข้าร่วมประชุมนะครับเพื่อให้เห็นแก่ความสำคัญของยติของท่านเองครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่ควรจะ ปรบมือนะครับเพราะว่าเรานั่งประชุมในส